มีอันนึงแปลกปลอมเข้ามาเห็นแล้วเมื่อกี
แปลกปลอ้มคืออะไรอาจารย์
อันนี้เลย
เอ้า
เต้าหู้เนี่ยเจ
ครับถั่วงอก
ถั่วงอกเนี่ยเจ
สีเขียวๆก็ผัก
แต่สงสัยจังเดี๋ยวต้องดมก่อนว่าคืออะไร
มันก็คือผักไง
เฮ้ย กู้ชัย
อะไรนะอาจารย์
กู้ชัยไม่ได
กุ้ย้ช่ายเหรอฮะ
กุ้ยช่ายไม่ได้
แม้แต่ผักก็ไม่ได้จะมีผักอยู่4ชนิดสำหรับแต้จิ๋วนะ
ครับ
ก็คือกุ้ยช่าย ผักชีต้นหอมแล้วก็กระเทียม
อืม อ๋อ
4อย่างนี้ไม่ได้เพราะอะไร
เออทำไมอาจารย์ก็เป็นผักอ่ะ
เมื่อ กี้ได้ยินแล้วอะ
ไม่มีชีวิตอ่ะ
บอกว่าคือเมียนะ
มีกลิ่นฉุน
ไม่กินฉุนใช่ไหม
ครับ
ยังอันนี้คือผักอะไรนะเขาบอกผักขึ้นช่าย
ขึ้นช่าย
ใช่ขึ้นช่ายเลยขึ้นช่ายฉุนไหม
ฉุนอาจารย์
ฉุนขอบอกนะขึ้นช่ายฉุนกว่าอีพวกนี้หมดเลย
ก็ไม่ได้สิอาจารย์
แต่ทำไมขึ้นช่ายถึงได้และพวกนี้ไม่ได้
เอ้า
อ้าว
เออทำไมอ่ะ
เห็นไหมเข้าใจผิดละ
เออ
มันกินได้หรือไม่ได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับที่กลิ่น
อ้าว
มันขึ้นอยู่กับที่สรรพคุณของเขา
อ๋อ
ฟังดีๆนะกุ้ยช่ายผักชีต้นหอมหอมใหญ่สารพัดหอม
ครับ
แล้วก็กระเทียมสารพัดกระเทียม
เออ เออ
ครับ
4อย่างเนี่ยกินเข้าไปแล้วมันไปเพิ่มพลังเซ็ก
อ๋
พลังเซ็ก
เพิ่มเมถุน
อ ซึ่งคนจีนถือ
อะไรมั่งอาจารย์ อะไรมั่ง
อันนี้คือจะไม่กินเหรอฮะ
จะได้กินใช่ไหม
ไปเลยนี่เฉดออกวงเจเลยต้องเฉดออกจากวงเจเลยเพราะ
เดี๋ยว
ว่าพวกนี้ฉันเข้าไปแล้วเนี่ยจีบอลก็
พี่เท่งครับ
เอาอย่าพึ่งห้ามเพราะมือนี่มือเจ